สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่ติดตาม บ่าวโรจน์ธรรมชาตินะครับ วันนี้บ่าวโรจน์เข้ามา หยอดกดนะครับ ซึ่งเป็นมีดที่สองนะครับ หลังจากที่ฝนซาซาลงแล้วนะครับเนาะ ก็ จะมาพิสูจน์เบื้องว่า ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ จะ มาเบิ่งน้ำยางนะครับว่าสิไหลดีปานใด สำหรับ การกรีดของบ่าวโรจน์ก็กรีด เข้าในช่วงกลางคืนนะครับ เพราะว่าฝนงดไปสองมื้อละ ก็เริ่มเข้าก็ตีสอง ครับจนถึงตีสี่ตีห้าประมาณนี้นะครับ การไหลก็ถือว่าอยู่ในค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่ามาเบิ่งว่า ช่วงยอดกดแหละสิได้ปริมาณหลายปานใดนะครับ เพราะว่าถือว่าปกติแล้วถ้าช่วงนี้ ยางก็แต่ละเจ้าก็น่าสิบ่ต่างกันมากนะครับ สำหรับบ่าวโรจน์นั้น ก็ งดใช้ ยาเร่งมาระยะใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็คือโดนเติบแล้วนะครับ ช่วงหลังมานี่ก็เป็นผลผลิตจากธรรมชาติโดยตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับว่าการไหลโดยธรรมชาติของมันนี่ สิเป็นหน้าที่เป็นที่น่าพอใจส่ำใดนะครับ มีดที่สองนะครับ ไปไปเบิ่งน้ำกันครับ อันนี้ ต้นแรกนะครับสำหรับมีดที่สอง ยังหยอดกดเถอะครับ ก็คิดว่าน่าสิหยุดไหลแล้วล่ะ ก็ได้ไหลไปไหนเนาะเนาะเดี๋ยวยังมึงก็นะครับเด้อ ประมาณ ประมาณนิ้วหนึ่งครับ ประมาณนิ้วหนึ่ง ปริมาณน้ำยางกับประมาณ นิ้วหนึ่งนะครับ ครึ่งถ้วย อันนี้ก็คือกันครับ นี่ก็ประมาณนิ้วหนึ่ง มีแรกบ่ปันใดครับต้นนี้ นะครับ อันนี้ก็มีดแรกบ่ปันใดต้นนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้ครับ โอ้ อันนี้มีดที่สองนะครับ การไหลโดยธรรมชาติ ดูนะครับ ปริมาณ การไหลก็ประมาณนิ้วหนึ่งครับ นิ้วหนึ่งโดยธรรมชาตินะครับเนาะ อืมก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่ครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับการ ไหลในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวโรจน์กับซิมาหยอดกรด นะครับ หยอดกรด หน่อยนึงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็คิดว่าทุกๆท่าน ก็คงสิบ่ต่างกันนะครับ สำหรับ ชาวสวนยางนะครับ กับบ่น่าสิต่างกัน เพราะว่ามันเข้าช่วงปลายฝนนะครับเนาะ ปลายฝนต้นหนาวก็สิได้น้ำยางกันดีท่วนทั่ว นะครับ การกรีด ในช่วงเวลาใดก็ ส่วนใหญ่ก็พี่น้องก็สิกรีดช่วงกลางคืนนะครับเนาะ ถ้าถามว่า กลางคืนหรือ กลางวัน น้ำยางจะไหลดีกว่ากันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับ ว่าเราเลือกกรีด กลางคืนหรือกลางเว้นไว้นะครับบ่แม่นว่าสับไปสับมา ถ้ากลางคืนก็กลางคืนไปเลยกลางวันก็กลางวันไปเลยนี่ก็จะเฮ็ดให้ น้ำยางไหลดีนะครับ ของบ่าวโรจน์นี่กรีดกลางคืนเลยครับ นี่คือมีดที่สองนะครับ อันนี้หกร้อยนะครับ อันนี้พันหกร้อยนะครับ ก็เริ่มสิไหลดีละ อันนี้สองห้าหนึ่งปลูกปนกันครับ สองห้าหนึ่งนี่สิไหลดีตลอดเลยครับ หกร้อยนี่ก็ ช่วงนี้ยังบ่ปานใดครับ แต่ต้นนี้ยังต้นต้นน้อยอยู่ครับเนี่ย แต่อายุ สิบปีแล้วเด้ครับเนี่ยเพิ่งจะบำรุงได้ ได้สูตรบำรุงเมื่อปีนี้แหละครับจุลินทรีย์นี่แหละครับ มีดที่สองโอ้เข้าท่าอยู่ครับถือว่าโอเคอยู่ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต หยอดกดก่อนเด้อเพื่อนๆครับ เดี๋ยว จังไหนจังมา ชมคลิปต่อไปใน อ่ามื้อหน้านะครับมื้อนี้ก็ พามาเบิ่ง การไหล ของน้ำยาง ในช่วง รอยต่อระหว่างปลายฝนต้นหนาวนะครับ ต้นนี้ก็บ่ไหลดีบันไดครับอันนี้ก็เริ่มไหลมีดสองแล้วนะครับ มีดสองเริ่ม ไหลดีแล้ว นะครับ ก็อยากจะฝากเรื่องราวของการดูแลบำรุงนะครับ ต้นยาง ใน ดูแลดินให้อุดมสมบูรณ์ก่อนนะครับ ให้ต้นยางได้มีโอกาส หาอยู่หากิน ให้ต้นยางได้มีโอกาส ผลิต หรือ กินอาหารได้สมบูรณ์ แล้วก็น้ำอาหาร น้ำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตามกระบวนการเนี่ยเข้าไปสังเคราะห์ แสงนะครับแล้วก็ผลิตแคโรคลอโรฟิลนะครับซึ่งเป็นสารสีเขียวในใบไม้เนี่ย เฮ็ดให้กระบวนการการผลิตน้ำยางได้ครบสมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากเรื่องราวของการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับบ่าวโรจน์ไม่ได้ขายนะครับเพียงแต่ว่าอยากรณรงค์ให้ลองใช้ดูนะครับบ่าวโรจน์ไม่ได้ทำขายนะครับ แล้วก็ไม่ขายนะครับเพียงแต่ว่าถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในคลิปบ่าวโรจน์นะครับการทำจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงหรือ เข้าไปดูคนอื่นก็ได้ครับหลายๆคน คิดว่า ต่างประเทศก็ยังมีนะครับที่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับพืชต่างๆนะครับ สำหรับบ่าวโรจน์ก็มีเรื่องราวที่จะฝากไว้เพียงส่ำนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณขออวยพรเอ่ออำนวยอวยพรให้ทุกๆท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจาก โรคภัยต่างๆนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ